สวัสดีค่ะวันนี้เราพบกับช่องอาลี Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องไดไอมาวัดสมานวรารามนะคะ
วราอะไรนะพี่โอ๊ตวรารามไป
ราม
เนี่ยครับคือ
นี่มันยักษ์ตรงนี้ เราข้ามตรงนี้
อันนี้นะคะก็เป็นโหสีอะไรมีชื่อว่าอะไรบ้างนะโอ๊ต พระพิราบ แต่คนเนี้ย
มีสีม่วงสีแดงแล้วก็สีเขียว เดินมาทางนี้ เฮ้ย ใหญ่มากเลย
เออ
สมัยก่อน เฮ้ยของจิ๋ว
เดินไปนะคะตอนนี้เรากำลังจะเข้าวัด
กำลังจะเข้าวัด
ตอนนี้เราจะไปทำบุญเลยนะครับ แต่ตอนนี้แวะดูตลาดก่อนนะ
น่ากลัว
กลัว กลัว เฮ้ย ขอจับหน่อยนะ อุ้ย น่ารักจัง
จริงด้วยไง
เตอร์ลองจับดูเตอร์
อย่าไม่เผยอย่าหนีอย่างนั้นดิรถชน
เต็มเลย เต็มเลยตัวจริงซะด้วยไง
ตัวจริงไง นี่ไง น้องมีเหนียง
ไปเดินตามยายไป โอ้ยอ้วนเลยอ่ะ
เฮ้ยน้องขนน้องกันน้ำ
คนน้องกันน้ำไป
ทำไมหางน้องอวดอวบ
อืม
อันนี้มันโตได้
นะครับ ไปตามไปเลย
โอ้ย
อันนี้คือช้างพระอินทร์นะตรงนู้นนะครับ
ช้างสามเสียนไม่ใช่
อุ้ยขี้
ไปครับเรากำลังเดินไปนะ โอ้ เยอะมากเลย
ของขายเพียบเลย
อันนี้คือโซนอะไรครับไอ้
โซนผัก โซนตะลุตุ๊ด น้องอยากแบบเราด้วย
ต้องอยู่ตรง
ทางนี้ทางนี้มาทางนี้
โซน ตามไปเลยครับ ตามเข้าไปเลย เราถ่ายไปแล้วก็ตามเข้าไปเลยครับ
ของกินเต็มเลย
ตอนนี้รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึก
ตื่นเต้นไหม
รู้สึกขนลุก
เฮ้ย
โอ้ย ตะมิ โซนตะมุตะมิมากเลยทุกคน อันนี้คือ
เราต้องอยู่ไกลๆนะครับเพราะว่ามันจะมองไม่เห็นกล้อง คนที่ชมอยู่ได้มองเห็น โอ้ยโอ้ยครับ
ราคา10 บาท
มี10 บาทด้วย
โอ้ยรถเด็ก ใจเกิน
ตามแม่ไอไปเลยครับ
ไม่มีเพลงเขาเปิดเพลงด้วย
แต่จริงมากเลยทุกคนผม ฟังกล้องอ่ะ ทุกคน ตามมาไปเลย ครับ
มาด้วย
นี่นะทุกคนโอ้มีนี่ด้วยนะ
ไม่ใช่ส้มโอ ลูกใหญ่
สตรอเบอรี่ก็มีนะครับทุกคน ใคร
ต้น
นี่นะครับสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ลูกโตมาก
ตามมันไปเลย
ของเล่นแล้ว
โอ้ยนะทุกคน
ของเล่น เรียก
โอ้ใครมีลูกมาซื้อได้นะครับ มากเลย
นี่มีเซเว่นด้วยเรา
นี่ใครไปไอ้เรา โบลองตามไปเลย
อันนี้ก็จะเป็นโซนกระเป๋าเก็บของ อะไรก็ไม่รู้ ตุ๊กตา
ทุกคนตอนนี้เราจะไปหาพระพิฆเนศนะคะคนเห็นไหม
อุ้ย เอาไปได้สีชมพูเลย
เดี๋ยวผมให้ดู ที่พระพิฆเนศอยู่ที่ไหนนะ
โดราเอมอนสีชมพูชาติ
เดี๋ยวก่อน เฮ้ย โดเรมอนนะคะ
ของแท้ของปลอมไม่รู้ก่อน
โอ้ เฮ้ยมีกระจูมีนะทุกคน
ก็ดูอะไรสีแดง
สีแดงด้วย ไปครับตอนนี้เราจะไปหาพระพิฆเนศใช่ไหมครับ
ผิว
ได้ครับ
อันนี้คือชนนะคะ
เดินเข้าเลี้ยวตรงนี้หน่อยครับเลี้ยวตรงนี้
อุ้ย
โอ้
นิ้วใหญ่มาก
ทุกคนเจอหนูด้วย หนูยักษ์ทุกคน
หนูยักษ์
สไปเดอร์แมนทุกคน ทุกคนนะ
อันนี้นะคะถึงเราก็มาแลกตังค์แล้วก็ซื้อธูปเทียนนะคะ
ใส่เข้าไปเลยทุกคน
อันนี้คือกำลัง
ผมมองไม่เห็นนะอยู่ไกลๆมองเห็น
มาเส้นนี้
จึ๊บนี่
ซื้อ หยอดให้หน่อยหยอดตู้
ตรงไหนเส้นนี้เหรอ หยอดไม่ถึงแล้ว
คนละเล่มค่ะ
คนละอัน
มาครับเรา
นี่นะคะเราจะมาเลือก
มาดูตรงครับ
นี่น้องไอเอานี้ สวย
คุณครับ ทุกคนเลยดูเลย
กดตามมานะ
ไอ้นานะครับไอ้นา
มาเร็วมาเร็ว
ไอ้
แล้วก็ เรียบร้อยนะคะ ยังเหลือ3อย่าง
แล้ว
เพราะก็ ต้องถอดรองเท้าด้วยนะคะถ้าเข้า ถอดตรงไหนก็ได้
ตอนนี้ไอจะไหว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไหว้ทีหลังนี่ทูปผม นะครับ
ก็จะมาวางดอกไม้ก่อนใช่ไหม
โอ้
จะวางดอกไม้ก่อนใช่ไหม
คนดู สวยมากเลย
หยุดแล้วก็ถ่ายใหม่ กดหยุด
นี่ครับไปกำลังแกะนะ วันนี้เราก็จะมาแกะให้พระพิฆเนศ
เข้าไป ทิ้งตะกร้าเลยค่ะ
นะเดี๋ยว
นี่พี่โอ๊ตนี่พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตอันนี้ พี่โอ๊ตถือบ้างไอจะแปะบ้างแล้วนะ
ในวันนี้ คนดูวู้ แล้วหน้าสีเขียวสีแดงนะ เดี๋ยวขอชวนให้พี่ดู
ต้องแบบว่าเบาๆอ่ะแบบค่อยๆอ่ะ เอาไปลงมันจะได้ไม่
วันนี้
ไอถือให้
เดี๋ยวบ้าง จะให้ไอถือกันนะครับ ตอนหนึ่งมานะครับ นี่ นะครับ ไปนะครับวันนี้เราไปไหนต่อนะครับไปไหนต่อนะ
ไป
ไปตรงนู้นกันไหม นะครับ
จะไปโอสีขาว
ไปแล้วครับป่ะ
ไปโอสีขาว
ยังไม่ว่างนะ ไปดูตรงพญานาคตรงนู้นกันไหมครับ แต่ว่า
เราจะไปรูปพญานาค
นี่นะ คนมาจับมาเลย โอ้ นะ
สียากันทุกคน แต่ว่าน่าจะมีปลาตีนอยู่เยอะนะ
โอ้รูเต็มเลยทุกคน
ใช่
ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะผมซูมให้ดูนะมันรูเต็มเลยนะ
ตรงไหนว่ามันจะมี
มุมสายทุกคนขอโทษด้วย
ทุกคนมีแต่ปลาตีนข้างล่าง
ไปนะทุกคน
ทุกคนมานี่เร็ว ทุกคนนมเด้งมาก
โอ้ของเล่นใหญ่เลยได้เตอร์ได้อะไรครับ โอ้เตอร์ได้ลูกอมเตอร์ได้ลูกอมมันใหญ่ไปเริ่มเลยป่ะคนไปตรงนู้นกันนะ
เจ้ามือเท่าอุตหมู
ตี นะครับทุกคนนี่เราจะไปดูตรงนู้น คนเราไป นะ ต้องจับมันด้วย ต้องจับมันด้วย
เดี๋ยวน้องจะหายใช่ไหมคะ
ใช่ครับทุกคน
ไปเลย
อยู่ดีๆมีเพลงรถซื้อแกครับ
น้องดีใจได้ของลูกกลมใหม่ ถือใหญ่เลยคุณยายซื้อให้ เราไหว้ตรงนี้นะคะเมื่อกี้
วันนี้เราจะไปดูตรงนู้นกันนะครับไกลมากเลย
นี่นะคะ
มันไกลมากแต่เพื่อทุกคนนะครับเราไปได้ไม่เป็นไร ฝากกดไลค์นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ไปต่อ นี่เขาก็จะเอาแบบไปตรงนี้
ระหว่างทางก็ให้ไอรีวิวรอบๆไปนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นเนินที่ของคนที่มาบวช ทุกคนมันมีไอ้น้ำด้วย ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะคะแต่จริงๆมันมีไอ้น้ำ มันเป็นไอ
แล้วตอนนี้ทุกคน
มันไม่เห็น
มีความไหม อ่ะพี่เอิร์ธเยี่ยมเลย
นี่ทุกคนดูนะ
ไปกินเรา
เป็นไง
ทุกคนวิ่งวิ่ง โอ้ทุกคนมาดูนี่ครับ
ทุกคนอุลตร้าแมน นี่มีควันด้วย ทุกคน อ่ะ มาพี่ลองไปนั่งเลย เดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้
ไปดูนะ
อุ้ย
เราหาไททันโปเกมอนไม่เจอเลย
นี่ทุกคน นี่ จะเป็นพวกพระนะคะ ก็จะเป็นพวกต่างหูเงินต่างหูทอง
มี5 บาทไหม กินน้ำแข็งใส่ นี่นะครับคือวัดจีน
วัดอะไรนะ วัดอะไรนะ
เรียกว่า วัดวังจีนเรียกง่ายๆ
อืม ใช่เหรอ อ่า อันนี้ศาลหลวงปู่สง นี่นะคะ เราก็จะมาทำใส่บาตร ทำตามพ่อเลย อืม ใส่ค่ะ นี่นะคะองค์พระพิฆเนศ
ตอนนี้เราจะขึ้นมานั่งบนนั้น มันมีเสียงมีเสียงเพลงด้วยคนน่ากลัวเลย นี่น่ากลัวเลย
โอ้ยเหมือนช้างสามเสียนเลยอ่ะ
น่ากลัวไหมพี่
ตกใจ
แม่อยากอยู่ แม่มีที่หยด มีที่หยดที่ไปหยดไหม คุณอยากทำแบบนี้ คนมีคนอยากเป็นคนดัง
ก็ใส่แค่บาทใหญ่ก็พอลูกบาทใหญ่ ทำตามโอ๊ต